สมาคมนักวิจัยแห่งประเทศไทยจัดการสัมมนาวิชาการวิจัยกัญชาเพื่อประชาชน ณ ห้องประชุมจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ สำนักงานการวิจัยแห่งชาติ เพื่อสนับสนุนงานวิจัยกัญชาเพื่อการรักษาผู้ป่วยด้วยภูมิปัญญาวิถีไทย โดยก่อนการสัมมนาได้มีการไว้อาลัยจากการจากไปของลุงตู้ นายบรรทูล นิยมาภา ผู้สร้างตำนานกัญชาเพื่อผู้ป่วย หรือบุรุษกัญชาไทย นอกจากนี้ภายในงานยังมีการนวดเพื่อการรักษาโรคปวดเมื่อย คลายเส้นกดจุดต่างๆ และจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากน้ำมันกัญชา เช่นสบู่ น้ำมันนวดเพื่อการรักษาโรคปวดเมื่อยเป็นต้น ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พิพัฒน์ นนทนาธร นายกสมาคมนักวิจัยแห่งประเทศไทยได้กล่าวว่า สมาคมนักวิจัยแห่งประเทศไทย ปัจจุบันมีสมาชิกกว่า 4,000 คน และได้จัดตั้งคณะทำงานวิจัยกัญชาเพื่อประชาชนขึ้น โดยมีแรงบันดาลใจจากหมอตู้ผู้สร้างตำนานกัญชาเพื่อผู้ป่วย และเพื่อให้งานวิจัยกัญชาได้มีการดำเนินการได้ถูกต้อง เผยแพร่ต่อยอดได้จากองค์ความรู้จากงานวิจัย ให้ประชาชนได้ศึกษาถึงประโยชน์ โดยมีการศึกษาในด้านของกฎหมายเศรษฐกิจการแพทย์และการเกษตร มีคณะทำงานที่เป็นผู้ทรงคุณวุฒิในแต่ละด้านกว่า 50 คน ให้เห็นผลการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ซึ่งมีการเผยแพร่งานวิจัยกัญชาในวารสารสมาคมนักวิจัยแห่งประเทศไทย ให้รู้ว่าประเทศไทยมีการวิจัยกัญชาในทุกด้าน โดยสมาคมนักวิจัยแห่งประเทศไทยจะเป็นศูนย์กลางในการดำเนินการต่อไป
คณะทำงานชื่อคณะทำงานวิจัยกัญชาเพื่อประชาชนสมาคมนักวิจัยแห่งประเทศไทยนะครับเรามีวัตถุประสงค์ในการที่จะผลักดันให้งานวิจัยทางด้านกัญชากัญชงเนี่ยมันเกิดขึ้นอย่างเป็นทางการในประเทศไทย แล้วก็เป็นแหล่งรวมนักวิจัยนักปฏิบัติทั่วประเทศนะครับภายใต้สมาคมนักวิจัยแห่งประเทศไทย จะมีการฝึกอบรมนะครับนักปฏิบัตินะครับให้รู้วิธีการทำวิจัยอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการนะครับในการที่ทำตามหลักวิชาการเนี่ยเราก็จะมี ผู้ทรงคุณวุฒิต่างๆนะฮะเข้ามานะฮะรีวิวหรือมาอ่านบทความต่างๆที่เขียนออกไปว่ามันมีอะไรที่ต้องปรับปรุงแก้ไขนะครับอันนี้เป็นหลักวิชาการโดยทั่วไปนะครับแล้วก็จะมีลักษณะของการที่จะไปเผยแพร่ การเผยแพร่ก็ทำได้หลายอย่างนะครับเผยแพร่เป็นวารสารนะฮะในวารสารสมาคมนักวิจัยแห่งประเทศไทยก็อาจจะออก ตัววารสารฉบับพิเศษที่เป็นเรื่องของการวิจัยด้านกัญชา เฉพาะนะครับนะออกมาในปีหน้านะครับแล้วก็เรื่องของการเผยแพร่ผ่านทางการประชุมวิชาการนะครับซึ่งจะมีหลายเวทีที่เราจะไปออกได้ในระดับชาตินะครับอันนี้ก็เป็น ตัวที่สมาคมเนี่ยตั้งเจตจำนงตรงนี้ไว้นะครับ
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.พิพัฒน์กล่าวต่อด้วยว่าการผลักดันกฎหมายด้านกัญชาโดยเฉพาะการผลักดันด้านพรบยาเสพติดให้คุณทางการแพทย์นั้นล่าสุดได้มีการรวบรวมรายชื่อร่วมกับภาคีเครือข่ายต่างๆรวมไปถึงสภาแพทย์แผนไทยซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวกับการปฏิรูประบบการใช้พืชเสพติดให้คุณทั้งประเทศไทยตั้งแต่การคัดเลือกพันธุ์การปลูกการสกัดการนำมาใช้ในการพัฒนาและการศึกษาเพื่อการบริบาลสุขภาพและการรักษาทางการแพทย์นอกจากนี้ยังต้องการให้มีการสร้างความรู้ความเข้าใจสร้างทัศนคติให้แก่ประชาชนในเรื่องของการใช้กัญชาทางการแพทย์ให้ถูกต้อง